ใส่ไปเยอะๆเลยปรุงชอบค่ะ
Den der. Og så skal du på den der. Nej, den der.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเรา3คนมาที่บ้านสวนกันอีกแล้วค่ะ มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่พวกเราต้องทำกันในวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้างค่ะ ปีนี้ลูกแพรดกมากค่ะเพื่อนๆ นี่ลูกกำลังออกเต็มเลยค่ะ นี่เป็นช่อขึ้นไปบนนู้นเลย ปีนี้สงสัยจะได้กินแพรนะเดวิด
ครับ
<laughs> นี่ค่ะภารกิจของพวกเรา เราไม่ได้มาที่บ้านสวน2อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ หญ้าเต็มเลยค่ะ หญ้าบริเวณนี้พวกเราได้ตัดไปแล้ว1รอบ <laughs> ตอนที่มาเนี่ยก็รกค่ะ ตัดไปแล้วก็ดูดี แต่ว่าข้างรั้วนี่ยังไม่ได้ทำค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะทำงานให้ได้มากที่สุดค่ะ กิจกรรมแรกก็คือให้เดวิดตัดหญ้าค่ะ หางานง่ายๆให้เดวิดทำก่อน เขาจะได้ไม่ต้องนั่งอยู่ในบ้านคนเดียวแล้ว ยืมแว่นตาปรุงใส่ด้วยค่ะ กลัวก้อนหินกระเด็นใส่ตาลูกค่ะ ดอกไม้เนี้ยสวยๆค่ะเพื่อนๆ สีขาวแล้วก็สีเหลืองๆอยู่ตรงกลาง ตุ้มหูที่เดนมาร์กเป็นแบบนี้ก็มีขายค่ะ เขาทำเลียนแบบดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ดอกฟันสิงโตก็ร่วงโรยไปแล้ว เหลือแต่นี่ค่ะ อันเนี้ยตัวเนี้ยจะขยายพันธุ์ได้ดีมากเลย ปลิวไปทางไหนก็ขึ้นที่นั่นแหละค่ะ พวกเรามาตั้งแต่คืนวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ แดนเขาก็จะชาร์จแบตไว้ตอนกลางคืน เอาใส่เครื่องที่จะตัดรั้วของเราเนี่ยค่ะ โอ้ยใบไม้สีเขียวสวยจังเลย แดนทำงาน <laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> แดนทำเยอะไม่ทำนิดหน่อย แดนทำหลายอย่างเลย ต้นอันนี้จะมีหนามค่ะเพื่อนๆ ปล่อยไว้นานหนามเขาก็ยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อันตรายเวลาเราตัดตกลงมาเวลาเอามือกอบๆเข้ามาใส่ถุงเนี่ยจะตำมือเอา เวลาฝนตกมานะ เขียวขึ้นเต็มเลยนะ สูงขึ้นไปบนนู้น เราไม่ค่อยได้มาตัดเท่าไหร่ บริเวณตรงนี้ใช้เคียวค่ะ เคียวนี่ปรุงมาจากเมืองไทยค่ะ เกี่ยวให้รอบๆ เอาให้ต่ำที่สุดอะ ปรุงจะไม่ขนไปทิ้งค่ะเพื่อนๆ ถมไว้ใต้ต้นไม้เลย แล้วก็พื้นดินตามนี้จะได้ไม่แห้งค่ะ ที่นี่เขาจะมีเครื่องตัดเป็นแบบเป็นมือค่ะเพื่อนๆ เป็นเครื่องที่ว่าใช้เดินตัดไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่เป็นมุมเป็นอะไรเงี้ย ใช้เครื่องใหญ่ตัดไม่ได้ เขาก็จะใช้เครื่องแบบมันตัด แต่ปรุงไม่มีค่ะ ปรุงมีแต่เคียว ปรุงก็จะค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ พื้นที่เราไม่ได้กว้างมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปุงจะทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะว่าจะเอี่ยมขนาดไหน เครื่องตัดหญ้าเอาไปชาร์จแบตอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดวิดก็เลยเอากรรไกรช่วยตัดค่ะ พื้นดินที่เราถอนหญ้าออกแล้วค่ะเพื่อนๆเขาจะแห้งไปหมดเลย ถ้าไม่มีหญ้าคุมแบบนี้นะ ดินจะแห้งมากเลย ถอนง่าย นึกถึงสมัยตอนแม่ของปุงอยู่เมืองไทยนั่งถอนหญ้าอย่างเงี้ย แม่ไม่ชอบไปวัดเท่าไหร่ค่ะ แม่จะถอนหญ้า แม่บอกว่ามีสมาธิดี <laughs> ไปวัดคนเสียงดัง แม่จะไปทำบุญเฉพาะวันสำคัญ โอ้ต้นตำแยเยอะมากเลย ทำงานกลางแดดอีกแล้วปุงวันนี้ <laughs> แต่มีลมพัดอยู่ค่ะ อยู่ข้างทะเลเนี่ย ปุงถากหญ้าออกหมดเลยค่ะ ตามรอบต้นไม้เนี่ยค่ะ ยาวเป็นแถวไปนู่น แล้วลุงก็โรยขี้ม้ากับขี้ไก่อัดเม็ด เป็นขี้ไก่ออร์แกนิกค่ะ โรยไว้รอบๆต้นไม้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาใบไม้ทั้งหมดที่เราตัดมาเนี่ย เอามาถมๆไว้ ถ้าเราออกหมดนะ แล้วโล้นๆไว้อย่างนี้นะ จุลินทรีย์ตายหมดค่ะ ต้นไม้เราก็จะแห้ง เราไม่ค่อยได้มารดน้ำ ก็จะทำให้ต้นไม้เหี่ยวตายค่ะ เดวิดเขาจะมาขนกิ่งไม้เอาไปในบ้านนั่นค่ะ พอก่อนวันนี้ เดี๋ยวช่วยกันกวาดใบไม้กิ่งไม้ที่ตัดลงมาข้างล่าง เก็บไปใส่ต้นไม้เราให้หมดค่ะ แผนกขนกิ่งไม้ เรามีเครื่องสับหญ้าค่ะเพื่อนๆ เครื่องเล็กๆ เอาไว้ประจำบ้านของเรา <laughs> เครื่องจะทำงานช้าค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลานาน เดี๋ยวเราจะตัดเป็นกิ่งเล็กๆ แล้วก็ไปไว้ใต้ต้นแอปเปิลจะย่อยสลายไปเองค่ะ
ขี้เกียจยืน
เดวิดขี้เกียจยืน คุณแม่ขี้เกียจนั่ง เดวิดเขาบอกเขาอยากจะมาอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าพ่อไม่ให้มา เพราะว่าเดวิดต้องไปเรียนอยู่ที่ในเมือง ในเวลามีการบ้านมีอะไรก็ ถ้าเขาอยากให้พ่อช่วยเขาก็อยู่ใกล้พ่อค่ะ พ่อเป็นห่วง ดีมากๆเลยช่วยกัน ก้านของกิ่งไม้แบบนี้เพื่อนๆ เวลาเราไปซื้อเขานะมันจะแพงมากเลย เราเอาไว้ทำหลักที่จะปักมะเขือเทศของเราได้ค่ะ ตัดใบไม้แต่ละทีก็ได้ปุ๋ยเยอะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สนามหญ้าของเราก็ตัดหญ้าออกไปได้เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แถบนี้ก็เอี่ยมหมดเลยค่ะ เวลาเรามาที่สวนทีไรเราก็มีกิจกรรมทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ใต้ต้นผลไม้ของเราก็จะมีกิ่งไม้ใบไม้อยู่ตามโคนเต็มไปหมดเลยค่ะ เราไม่ขนออกไปนอกสวนของเราค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปุ๋ยธรรมชาติ รอบรั้วที่เราดูตอนที่ยังไม่ได้ตัดรกมากเลยค่ะ ตอนนี้เอี่ยมหมดแล้ว เดวิดช่วยตัดเตียนหมดเลยค่ะ ดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปรุงจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในเรือนกระจก ที่ปรุงปลูกมะเขือเทศไว้ 14 วันโดยที่ไม่ได้รดน้ำค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศของปรุงก็ตั้งตัวได้แล้วค่ะ บางต้นก็ตายไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะรอดหมดเกือบทุกต้นเลยค่ะ อันนี้ปรุงปลูกไว้4ต้นก็เหลือ4ต้น อันนี้ตายไปบ้างแล้วเหลือ2โอ้เหลือเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆดูนี่ค่ะ ถุงเขายังชุ่มอยู่เลยไม่แห้งเลยค่ะ14วันแล้ว ปรุงก็ไม่รดน้ำอีกแล้วค่ะ นี่โอ้ดีใจจังเลยค่ะเพื่อนๆปรุงคิดว่ามะเขือเทศที่ปรุงเพาะด้วยมือจะคงจะตายหมดแล้ว <laughs> โอ้ดีมาก ยาวไปเลย ตั้งตัวได้แล้ว ตรงกลางนี่ก็ขึ้นอยู่ค่ะ แสดงว่ารอดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูมะเขือเทศในเรือนกระจกเล็กๆทางด้านในกันดีกว่าค่ะโอ้อันนี้ก็รอดค่ะเพื่อนๆ ตั้งตัวได้แล้วค่ะ ตอนที่เอามาปลูกนี่ต้นล้มเอียงๆ หวังว่าคงจะรอดนะโอ้2 อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆดูอันนี้เนี่ยปรุงเอามาปลูก พอเอาลงปั๊บ2 อาทิตย์ก็ออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้วค่ะ นี่ก็ออกดอกแล้ว เด็ดเอานี้ออกก่อน ก้านอันนี้จะแย่งอาหาร อันนี้จิ้มไปหลายต้นก็ขึ้นหมดเลยค่ะ2 4 6 7นี่ก็โอ้น้ำยังชุ่มอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ หวังว่ารากคงจะไม่เน่านะเนี่ย รอติดตามผลงานอีก2 อาทิตย์ว่าเขาจะสูงไปกว่านี้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะตาย วันนี้พวกเราซื้อเครื่องไมโครเวฟมาใหม่ ทำได้หลายอย่างค่ะเพื่อนๆ มีอบไก่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามีอบมันฝรั่ง มีอบ ขนมปังก็ได้ เครื่องเก่าไฟช็อตพังไปแล้ว เครื่องนี้ราคาแพงหน่อยค่ะ วันนี้ปรุงจะทำต้มยำข่าไก่ อันนี้เป็นชื่อที่ปรุงเรียกเอง <laughs> ปกติแล้วต้มยำไก่ก็คือต้มยำไก่ ต้มข่าไก่ก็คือต้มข่าไก่ก็จะมีกะทิ แต่นี้ปรุงจะทำสองอย่างรวมกันเลย อยากกินทั้งแซ่บๆด้วย แล้วก็ใส่กะทิด้วยค่ะ ในนี้ก็จะมีเครื่องต้มยำครบเลยค่ะ แล้วปรุงก็ใส่ซุปไก่ไป1ก้อนค่ะ อันนี้เป็นสะโพกไก่ไม่มีหนังค่ะ เขาเลาะหนังออกมาหมดแล้ว ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้ว พอต้มไก่ได้มาสักพักแล้วปรุงก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ เขาก็จะยุบแล้วก็น้ำเห็ดก็จะออก รสชาติก็จะหวานค่ะ อันนี้เป็นแตงโมที่ปรุงซื้อมาจากในเมืองโคเปนเฮเกนค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ กรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ที่บ้านเรามีขายไหมคะเพื่อนๆ แบบนี้ลูกย้ายใหญ่ นี่ค่ะแตงโมของเรา ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ปรุงใส่น้ำมะขามลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ไก่สุกแล้วเดี๋ยวใส่กะทิลงไปเลยค่ะ กะทิแช่แข็งค่ะเพื่อนๆ ปรุงเอามาจากบ้าน แดนกับลูกชายช่วยกันดูโปรแกรมของเครื่องไมโครเวฟ ว่าเขาใช้ยังไง ปรุงจะให้อุ่นข้าวให้
Okay, hvor mange
3 นาทีครับ
ครับ 3 minutter.
ครับ
Nå.
ปรุงจะใส่น้ำปลากับซีอิ๊วขาวลงไปเลย อันนี้ปรุงผสมมาจากบ้านเลย ใส่น้ำมะนาวสดๆลงไปเลยค่ะ ต้นหอมผักชี ใส่ไปเยอะๆเลย ปรุงชอบค่ะ ทอดพริกมาจากบ้าน ใส่ลงไปด้วย ปรุงจะไม่บีออกเป็นชิ้นๆค่ะ เดี๋ยวเดวิดเขากินไม่ได้ ต้มยำข่าไก่ของปรุงก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ต้มยำหม้อใหญ่ๆ <laughs> ผลไม้ของเราค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ มะม่วง แตงโม ปรุงหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่มาจากบ้านด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ล้วนๆเลยค่ะ นำไปแช่น้ำ1คืนแล้วก็มาหุง นุ่มมากค่ะ ต้มยำข่าไก่ของเราน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวใส่พริกให้แดนสัก3เม็ดกัน มาทานอาหารอร่อยๆที่บ้านสวนของเราด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
เยอะมาก
<laughs> หิวมาก แดนตักซุปใส่ไปเลย สักไปเลย มีพริกด้วยนะนี่เผ็ดนะ อันนี้เผ็ด
นี่มา
แดนชอบกินเผ็ดๆ ปุงจะไม่ใส่พริกให้เดวิดค่ะ เดี๋ยวกลัวลูกจะกินไม่ได้แล้ว เดวิดจะเป็นคนที่กินอาหารร้อนๆไม่ได้ค่ะ ต้องรอให้เย็นก่อน
ใช่ครับ
<laughs>
อืม ไหนเริ่ม
ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วได้กินอาหารไทยแล้วแซ่บๆมีแรงเลยค่ะ ข้าวเต็มปากพูดไม่ได้ยกโป้อย่างเดียว <laughs> ต่อด้วยผลไม้ค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ของเดนมาร์กก็ออกเยอะแล้วค่ะ แต่เป็นสตรอเบอรี่ในเรือนกระจก กินข้าวเสร็จแล้วพวกเราก็ออกมาเดินเล่นกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 3 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ลุงพาเพื่อนๆ FC มาดูดอกไม้ข้างทางอีกแล้วค่ะ ดอกขาวเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะยาวไปเลย เพื่อนๆ FC ที่น่ารักของปุงที่ชอบดอกไม้คงจะชอบนะคะ แดนยืนรออยู่นู่น เขาปลูกไว้เป็นรั้วค่ะเพื่อนๆ ยาวไปนู่นเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางนี้ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เรามายืนอยู่ตรงชายทะเลกันค่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วแต่แสงยังมีสวยอยู่เลยค่ะ
พระอาทิตย์นอนหลับ
<laughs> แดนบอกพระอาทิตย์นอนหลับ <laughs> วันนี้ลมไม่แรงค่ะเพื่อนๆ น้ำทะเลไม่มีคลื่นเท่าไหร่ค่ะ บรรยากาศ ยามค่ำๆของเดนมาร์ก <laughs> ใกล้ๆบ้านสวนของเราค่ะ เงียบสงบดีจัง ดอกไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆสวนที่อยู่ใกล้ๆบ้านกันเนี่ยค่ะ บานเต็มเลยในช่วงฤดูนี้ นี่บุงถ่ายตอนช่วงค่ำแล้วค่ะเพื่อนๆ กลางวันนี่คงจะสวยมากกว่านี้
Can you so
อันนี้เป็นทุ่งดอกคาโนล่าค่ะเพื่อนๆ ตอนกลางวันพวกเราก็ไม่ได้มาถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน พอกินอาหารเสร็จพวกเราก็เดินออกมา แต่อากาศก็มืดแล้วค่ะทุ่งกว้างมากเลยค่ะ สีเหลืองสวย แต่ตอนกลางวันนี่คงจะสวยมากกว่านี้ค่ะ เมล็ดของเขาเอาไปทำน้ำมันค่ะเพื่อนๆ ดูพระจันทร์นี่ค่ะ อยู่ใกล้มากเลย วันนี้มีแค่ครึ่งดวง กิจกรรมของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นกันไปอีกหนึ่งวันแล้ว แต่คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ค่ะลุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย